สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ PreReview นะครับจะมาแกะกล่องรีวิวเจ้าตัว iPhone 12 Pro Max นะครับผมได้มาคือสี Pacific Blue นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการแกะให้ดูนะครับผมได้มาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ครับวางจำหน่ายวันนี้เป็นวันแรกเลยนะครับโดยสีนะครับผมได้มาคือสีน้ำเงินนะครับเป็นนั่นคือสีน้ำเงินผมได้มาคือความจุ 256 จิกนะครับเดี๋ยวผมจะทำการแกะกล่องให้ดูเลยนะครับว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมจะเริ่มแกะกล่องเลยนะครับ อย่างแรกแกะตรงนี้นะครับผมแกะกล่องดึงออกแล้วครับนี่ เป็นอันเรียบร้อยนะครับผมนี่แล้วก็วางไว้เลยครับ นี่นะครับผมกล่องจะเป็นแบบบางๆครับซึ่งกล่องมันจะแตกต่างกับเจ้าตัว iPhone 11 Pro Max มากครับผม นี่นะครับผมก็คือกล่องนะครับของเจ้า iPhone 11 Pro Max นะครับจะมีลักษณะที่หนานะครับผมเพราะว่ามันมีอุปกรณ์ครบครับมีหูฟังมีสายชาร์จแล้วก็มีหัว 18 วัตต์ให้ครับส่วนของเจ้าเครื่องนี้นะครับคือ iPhone 12 Pro Max นะครับไม่มีอุปกรณ์อะไรครับมีแค่สาย เป็นสาย USB สายธรรมดาเฉยๆครับให้เราลักษณะกล่องครับเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูเลยนะครับนี่เลยครับผม บางครับแตกต่างกันเหมือนเอา2กล่องมาเทียบกันนะครับผมนี่ครับลักษณะกล่อง คือข้างหน้าเป็นแบบนี้แหละครับกล่องนี่ครับ นี่แหละครับผมกล่อง นี่นะครับลักษณะ เป็นโลโก้ Apple นะครับผม นี่ นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือกล่องเดี๋ยวผมจะทำการแกะให้ดูเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับเปิดขึ้นมานะครับ ปึ๊บนี่ครับจะเป็นสีน้ำเงินครับ คือสวยงามมากเลยครับผมทำการเอาเครื่องขึ้นมาเลยนะครับ นี่ครับ นี่ตัวฟิล์มปกติจะเป็นฟิล์มใสแบบว่าติดมาให้เรานะครับที่เราแกะออกแต่ใน iPhone 12 Pro Max จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดแสงให้ดูเลยนะครับนี่ เห็นนะครับสี เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมดูใกล้ๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆ อันนี้เป็นเครื่องศูนย์ Thai นะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับผมก็คือสี Pacific Blue นะครับ นี่เลยครับผมนี่ อันนี้ด้านข้างนะครับ ตัวเลนส์กล้องนะครับผม ผิวจะเป็นผิวแบบหยาบๆนะครับ ลื่นๆนิดหน่อยครับ นี่นะครับด้านข้างนะครับผม นี่นะครับ มาผมจะเปรียบเทียบสีนะครับระหว่างตัว iPhone 12 Pro Max กับ iPhone 11 นะครับว่าสีมันแตกต่างกันยังไงครับอันนี้คือสีเขียวนะครับ Midnight Green นะครับกับสีน้ำเงิน Pacific Blue นะครับนี่เลยครับผม
พูด
นี่ครับสี Pacific Blue นะครับ ด้านข้างนะครับ อันนี้จะเป็นแบบมนๆครับ อันนี้จะเป็นแบบเหลี่ยมๆนะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับผม สีแตกต่างกันก็ประมาณนี้เลยนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่างกันมากครับ เลนส์กล้องก็ตำแหน่งเดียวกันเลยครับผม ตำแหน่งทุกอย่างเหมือนกันหมดครับ ปุ่ม power ก็อยู่ที่เดียวกันครับผม นะครับผมเดี๋ยวผมวางให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอุปกรณ์นะครับที่แถมมาให้นะครับ ก็คือแถมมาอาจจะแบบประมาณเยอะมากครับของเครื่องครับ แถมมาซะแบบว่า คือแบบว่า รักโลกนะครับผม นี่แหละครับ Apple รักโลก จะรักทำไมทั้งที่ตัวเองผลิต iPhone มาตั้งหลายเครื่อง <laughs> ครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็แกะเครื่องแล้วก็ดูเครื่องก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผม นี่นะครับให้ดูด้านข้างใหม่ครับ นี่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ